ได้ไปทำเวิร์กช็อปกระจก ผีเสื้อของเบล สวัสดีค่ะบีเบลค่ะ วันนี้นะคะก็เป็น vlog อีกวันหนึ่งของเรา เบลก็จะมีไปทำกิจกรรมก็คือไปทำเวิร์กช็อปซึ่งมันเป็นเวิร์กช็อปที่เบลอยากทำตั้งแต่เบลอะมาอยู่เกาหลีแล้วนะเมื่อตอนปีที่แล้ว แต่ว่าเบลก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำนะคะทุกคนคือมันมีโอกาสได้ทำก็ทริปนี้เนี่ยแหละ ก็เวิร์กช็อปที่เบลจะไปทำนะคะ มันเป็นเวิร์กช็อปแบบว่าเหมือนการทำกระจกอะไรประมาณเนี้ย เหมือนตัดกระจกแล้วก็เอามาทำแบบเป็นพวกที่ห้อยประตูหรือว่าทำเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะเขาเรียกการตัดกระจกหรือเปล่าเบลไม่แน่ใจว่าแบบเรียกว่าอะไรอะตัดกระจกแล้วก็เอามาแปะมาประกอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เห็นที่เกาหลีมีเวิร์กช็อปวันนี้นะคะ ก็คือน่าทำมากแล้วแบบน่ารักมากนะทุกคน วันนี้ก็เลยจะไปทำกัน แต่ที่พิเศษกว่านั้นคนที่จะไปทำกับเราวันนี้ก็คือยดานั่นเองนะคะทุกคน คือยดาบินตามลงมาจริงๆ นี่ไง เป็นไงล่ะ พวกคนขี้เหงาแบบเราๆนะคะ ก็ยดาเหมือนน่าจะเพิ่งถึง ก็เลยยังไม่ได้เข้าโซลนะคะ เบลก็เลยจะไปรอยดาแถวกังนัม คิดว่ากังนัมไม่ก็ซินนนยอนเนี่ยแหละ คือเบลว่าจะไปหาอะไรกินสักหน่อย คือหิวมากนะคะ ที่คิดในหัวคืออยากกินทงคัตสึร้านประจำที่แบบเบลชอบกินมากแล้วก็อร่อยมาก ก็เลยจะไปกินข้าวก่อน แล้วก็อาจจะเดินเล่นนิดหน่อย รอยดามาถึง แล้วก็ค่อยไปทำเวิร์กช็อปด้วยกันนะคะ วันนี้ก็อากาศหนาวอยู่ แต่ก็ได้อยู่นะคะ ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่า คืออยากให้ทุกคนรู้ว่า คือเบลไม่ได้ใส่ถุงน่องด้วยนะคะ คือใส่กระโปรง คือเราแบบว่าติด glam อ่ะ อันนี้เป็น outfit ของวันนี้ แบบว่าหวานๆนะคะ ปกติเบลจะกินแบบ tenderloin นะคะ หิวข้าวมาก เมื่อวานก็กินเยอะ เบลงงมากว่า ทำไมเบลหิวขนาดนี้ คือแบบท้องร้องตั้งแต่ตื่นเลย ยาดาใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง ถึงจะถึงเบลนะคะ ดูความจุยซี่ของมันสิ คือจะว่าก็ว่าเถอะ ก็เป็นทงคัตสึที่แพงนะคะ แต่ว่าอร่อย หมูนุ่มมากนะคะแบบนุ่มมากๆอ่ะ คือคนเกาหลีเขาจะกินทงคัตสึกับวาซาบิ ทุกคนอาจจะแปลกใจแต่ว่ามันอร่อยมาก กินเสร็จแล้วนะคะก็ต้องเติมปาก ของมาแล้วนะคะกำลังจะเดินไปหายาดาที่สถานี เพราะว่าเบลปักไว้ให้ยาดาลงตรงสถานีจะได้แบบว่า ง่ายๆ
ก็ได้มาในที่สุดก็ได้มา
<laughs> มาจริงไม่จริงจัง
ติมเดียวกันเลย
หนาววะ
หนาวน่าจะบวมๆหน่อยนะคะทุกคน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวนั่งรถไฟฟ้าไปยองดึงโพกัน
วันนี้จะไปทำอะไรคะ
นี่ก็พยายามได้ไปทำเวิร์กช็อปกระจก คือลงจากเครื่องยาดาก็มานี่เลยนะ
ใช่ อันนี้แค่8 องศาเองไม่ใช่เหรอทำไมหนาวขนาดนี้ไม่ใช่
จริงเหรอ อันนี้ใช้คำว่าเองเหรอ8 องศา หนาวอยู่นะ
เดี๋ยวเดินลงทาง
จริงเหรอรองเท้าขาด เดินได้ใช่ไหมรองเท้าขาดคือวันแรกก็รองเท้าขาดเลย
อ้าวติดแล้ว
เอาติดแล้วด้วย เหมือนวานิลาลาเต้ เป็นครีมวานิลาลาเต้นะคะ อร่อยดีนะ หวานหวาน ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปเวิร์กช็อปแล้ว อันนี้เรามาที่ยองดึงโพกุชองนะคะ จะเป็นยองดึงโพออฟฟิศ แต่ว่าที่ที่เราไป ทำเวิร์กช็อปคือสถานียองดึงโพ ซึ่งจะ คนละสถานีกัน แต่ว่ามันอยู่ใกล้กัน ไม่ไกลมาก นั่งแท็กประมาณ 10 นาทีนะคะ เข้ามาในร้านเขาให้เราเปลี่ยนผ้าคลุมนะคะ ฮะ
If you want this color for number 8, match like this.
อ๋อ
Size is okay, you can use it.
อ๋อ
I will understand.
โอเค
But if you want this color for number 2, but it is too small,
อือฮึ
you can't use it. You can't use it, okay?
อืม
So if you want this color for number 2, but it is too small, please tell me. I will prepare a large piece. I will cut for you.
โอเค
But if it color sold out,
อืม
I will recommend similar color.
โอเค
Okay?
โอเค
แผ่นต้องเลือกสีเดียวเหรอ
คือในนี้มันจะมีเลขใช่ไหม ถ้าเราสมมติอยากเอาเลขไหนสีไหนเราก็เอาแผ่นกระจกมาทาบ และถ้าแผ่นกระจกอันไหนอ่ะ มันแบบว่าไม่พอดีกับในตัวร่องอันเนี้ย
อืม
เราก็ถามเขาว่าเราอยากได้สีนี้มีแผ่นใหญ่กว่านี้ไหม อย่างของยะมันจะมีกระจกบานใหญ่เยอะอะไรเงี้ย
อืม
สมมติถ้ายะอยากได้สีนี้แล้วแบบมันใหญ่ไม่พอกับพระจันทร์ก็ถามเขา เขาจะไปตัดมาให้ แต่ถ้าหมดเขาก็จะหาสีใกล้เคียงมาให้
เป็นไงคะ
เหนื่อย คือเลือกเหนื่อย คือเราต้องเลือกตามตัวเลขแล้วเขาก็จะตัดกระจกให้เราตามตัวเลขนะคะทุกคน
ก็คือตั้งใจหามากเมื่อกี้น่าคือซีเรียสมากอะ
เออ คือน่าซีเรียสมากอะ
And when you close to the end, you need to less power. You need less power because when you press hard end point, it may be break.
โอเค โอเค
I will show you. When you press hard this point, maybe break.
โอเค
Okay, you need before 3 millimeter less power.
โอเค
Okay. And this line, can you see?
อือฮึอือฮึ
This line always up, and this line match on the line like this.
อือฮึ
Okay,
อือฮึ
and you just press and you can cut.
โอเค
Just click
โอ เค
and you can cut.
คือเราจะต้องซ้อมกรีดก่อนนะคะทุกคน
กรีด
ก็คือมันก็จะมีน็อต เอ๊ะ อ๋อ นี่ไงปากกา
แล้วเขาให้เบา
เอาน็อตไว้ข้างบนนะคะ เหมือนดินสอแต่ต้องใช้สองมือนะคะ และไอ้คนไม่มีแรงอย่างเราอะ
ๆต้องสองมือจริง <laughs> ชึบ
คือเขาไม่รู้
เจ๋งแจ๋ว
<laughs> อันนี้คือได้ยังอะ
เฮ้ย สองมือ
เครียดอ่ะ
แต่คิดว่าอะไรเยอะแยะแต่ต้องใช้สองมือสองมือ
Grip like this.
อือ
Like this.
โอเค Like this and
Press hard.
เออ
Yeah. Okay.
อื
Cut.
ม
cut 이렇게 อ๋ออ๋ออ๋อโอเค ผิดผิดผิด
Good. Okay.
ชี
When you cut the glasses, you can see many, many particles on the desk. So when you touch it, may be dangerous.
โอเค
So you need to clean many times.
โอเค
This one under the desk. Yeah.
โอเค
And clean like this. Okay.
โอเค เขาบอกว่าเวลาตัดอ่ะมันก็จะมีแบบเศษแก้วอยู่บนนี้เราก็ต้องคลีนไม่งั้นเราจะเกิดอาการอันตรายได้นะคะ เช่นยาดาถอดรองเท้าเมื่อกี้
แล้วเหยียบไปจึ๊กแล้วก็พูดว่าอ๋อเขามีอันนั้นแน่นอน
เขามีกระจก
แต่โดน แต่โดนแล้วนะ
แต่โดนแล้ว
Do not curve. Just straight, straight, straight.
อ๋อโอเค understand
Okay, are you understand? Do not curve. And
เขาบอกว่าห้ามโค้งนะคะ ต้องตัดแบบตรงๆ โอเค
if you want, cut this line.
อืม
Do not start this point. You must start this point.
อ่า
Glass end to go up and glass end. Do not stop here.
โอเค
Just end to end.
โอเค
Okay?
มาละ สิ่งกดดัน
อะไรนะ
สิ่งกดดันมาละ
ว้าเหมือนกัน
แล้วยังไงอ่ะแล้วก็ปึ๊กเหรอ
อืมของเบลโคงเยอะโคง
นั่นไง มันไม่ปึ๊กละ
ต้องไว้ตรงกลางขีดขีดไว้ตรงกลาง
เอาเหรอ
อือฮะอ๋อ <laughs> ไม่มีแรงแล้วอันนั้นอะ
เฮ้ยของเขาไม่ตะคมปะเนี่ย
อุ้ยแรงเยอะเลย
Okay.
โอเค
If you want this line cut, 1, 2, 3.
โอเค
Okay.
อืม It's not
Not ready?
มีคนมีคนงอแงแล้วค่ะ
No, you can. This line match. Oh.
this
More down, more down.
here.
Press hard.
โอ
Okay.
้
อืม
ปีกที่เราทำเอง เศษปีกที่เราทำเอง ใช้คำว่าเศษปีกนะคะ ตอนนี้ครูก็เอาที่เราตัดไปเจียนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีเศษแบบแหลมๆ มันต้องเจียให้แบบโค้งๆสวยๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็แค่รอ หน้าที่เราคือแค่รอนะครับ
It has hole. Can you see this hole?
โอเค
Hole? If it has two holes, maybe anywhere okay.
โอเค
But like this, one hole, one hole, one hole, just bottom, just bottom.
อ๋อ โอเค
So like dangle.
โอ เค
So you can choose one hole with just one piece. Okay.
โอเค
When you choose, pick up and on your desk, and you can choose total 3 pieces, maximum 3 pieces.
โอเค
Okay. When you choose, pick up and on your desk.
Maximum เท่าไหร่นะ
3
โอเค
เขาให้เราเลือกเหมือนเป็นจิวนะคะ 3 อัน ก็คือข้างล่างอันหนึ่ง ข้างบน 2 อัน ได้แล้วนะคะ 3 อันที่เราเลือก มาแล้วอุปกรณ์ใหม่ อ๋อ ของเขาดูชิ้นเล็กชิ้นน้อยเวอร์
Do you know soldering?
อ๋อ
Do you know?
yeah
อะไร
เหมือน
This is copper tape. Copper tape. It will help your soldering. So I will stick the tape on your glass edge like this.
อือฮึ คือเราต้องไปใส่กรอบเงินแบบเงินแหละ
I will stick the tape. So when you receive it, you must push the tape like this and make it flat.
อ่า โอเค
Okay. Make it pretty.
โอเค คือเขาจะห่อเทปให้เรานะคะ แล้วเราก็มีหน้าที่ เขาเรียกว่าอะไรทำ
ถูถูถู
ถูๆให้มันสวย โห แต่เขาแบบติดเทปสวยมากอะ
อืม
ถ้าเราทำน่าจะเบี้ยวปะ อันนี้คือเขาประกอบให้ อุ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ยของเรา ที่เราทำนิดหน่อย
Beautiful คิ้วคิ้ว
คิ้ว
ไม่น่าเชื่อนะ
ว่ามันจะสวย
เสร็จ นะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะเชื่อมของเราแล้วนะคะ
You must change the color of the tape.
อือฮึ
Melt like this, melt like this, okay?
อือฮึ
And follow the line,
อื ม
follow the tape line, and you can change color.
โอเค
Front and back, same, you must change.
น่าจะเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวครูก็จะทำให้มันสวย ครูทำไปก่อน ถ้าเละไม่เป็นไร เดี๋ยวครูทำให้มันสวยได้ อันนี้ครูทำที่ห้อยให้เรานะคะ ไหนของยาดา น่ารักอ่ะ
เป็นอะไรที่มันไม่เข้ากัน สีไม่เข้ากันเลยนะทุกคนแต่มันเข้ากัน
ก็เข้านะแมวกับพระจันทร์น่ะ แมวม่วง ผีเสื้อของเบล ข้างหนึ่งสีชมพูข้างหนึ่งสีฟ้า เนื่องจากเลือกไม่ได้นะคะ คือเขาทำแก้ให้เราสวยมาก ผีเสื้อบิน ทุกคนอันนี้ก็คือเขาห่อให้เรียบร้อย ทำเวิร์กช็อปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ กลับกันนะคะ ทุกคนเบลเอาของไปเก็บ แล้วก็กำลังจะไปกินข้าวกับพวกเจสซี่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะไปกินร้านที่เป็นเหมือนโบซัม ซึ่งร้านนี้เบลเคยกินแล้ว แล้วเบลก็แนะนำเพื่อนบอกว่าอร่อยมาก ตอนที่เบลไปคือคนเยอะมากนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู เพราะว่าตอนนั้นเบลน่าจะไม่ได้ถ่ายคลิปมั้ง โอ้ so sad ทำไมมันหมดแล้วอ่ะโบซัมมันหมด เราลองมาร้านนี้แทน เดี๋ยวคือร้านนี้เขาเช็ค ID อ๋อ she cancel I'm oldest. I'm oldest. แก่สุดในโต๊ะนี้แล้วทุกคน I'm oldest.
2006년생이시고요. 네.
Though,
อัน นี้คือวิธีกินโพซัม
because my visa, her dog? No, I don't think I have.
อันนี้เป็นเนื้อฮันอูนะคะ อร่อย ทุกคนคะตอนนี้กินข้าวกับเพื่อนเสร็จแล้วกำลังจะกลับที่พักเดี๋ยวจะให้ดูที่พักว่าเป็นยังไง เพราะว่าจะบอกว่าเมื่อกี้คือเบลเครียดมาก เพราะว่าที่พักเบลมันเป็นเนินลงไปเว้ยแล้วเหมือนแบบว่าแท็กซี่อะไปจอดข้างบนเบลเครียดมากเพราะว่ากระเป๋าเบลหนักมากดีนะที่แบบนัดกินข้าวกับเพื่อนแถวบ้านเลยเพื่อนอะมาช่วยยกนะคะคือกระเป๋าเบลหนักมากคือเบลกลัวว่าเบลแบบจะกลิ้งตกเข้าใจเรื่องปะโอ้ตายตายตายรถแถวนี้น่ากลัวมาก ก็กำลังเดินกลับ และนี่คือ Olive Young lover ปะ I love Olive Young สุดๆ บอกเลยว่าเสียหายเยอะมากเราหยิบไปหยิบมาแบบฮะทำไมมันแพงจังวะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ซื้อสกินแคร์มาแบบ ทำ routine รีวิวให้ทุกคนดูนะคะ คือเราจะให้ดูเนินนะคะ เห็นเนินนั้นปะ ที่มันสูงๆริบๆมาจากตรงนู้นอะนั่นแหละคือเนินที่เราจะต้องเดินลงมา คือเกือบร้องไห้ เพราะว่าเครียดว่าไม่รู้จะเอาลงยังไง ดีที่เพื่อนมาช่วยนะคะ ก็คลิปวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้เราด้วยนะคะ คลิปฉ่ำมากเกาหลีทริปนี้ เจอกันทริปหน้าค่ะ